คำถามแรกเลยอาจารย์สถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้นะครับ รัฐบาลก็ถือว่าฟอร์มตัวแล้วล่ะ
อืม
ชุดใหม่ แต่ว่าอยู่มีความเข้มแข็งไหม ในมุมมองอาจารย์ฟอร์มตัวแล้ว แต่ว่ายังแข็งแกร่งไหม เท่ากับเมื่อก่อนไหม ไปต่อได้ไหม
อืมครับคือความแข็งแกร่งนะครับผมคิดว่าน้อยกว่านะครับครั้งที่แล้วเยอะมากนะครับเพราะรัฐบาลชุดนี้ปัญหาก็คือความชอบธรรมทางการเมือง
ครับ อือฮึ
ก็คือถึงแม้ว่าจะบอกว่ามีเสียงข้างมากนะครับรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำยังสามารถขับเคลื่อนอะไรไปได้แต่สำคัญเลยในทางการเมืองก็คือรัฐบาลนะครับหมดความชอบธรรมนะครับความไว้วางใจของประชาชน
ครับ ครับ อืม
ที่มีให้กับคุณแพทองธารที่มีให้กับพรรคเพื่อไทยนั้นมันถดถอยมันน้อยลงนะครับจากกรณีเรื่องคลิปเสียงนะครับ
ครับ อืม
ที่มีการสื่อสารกับสมเด็จบุญเซนซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ทำให้รัฐบาลนะครับบริหารงานได้ยากมากขึ้นเพราะว่าเวลาขาดความชอบธรรมหรือว่าหมดความไว้วางใจของประชาชนจำนวนมากเนี่ยรัฐบาลจะทำอะไรเนี่ยก็จะถูกจับตามองเป็นพิเศษถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นจากสื่อมวลชนจากภาคสังคม
ครับ ครับ อืม ครับ
แน่นอนว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนไปเนี่ยมันก็ทำให้ฝ่ายค้านเนี่ยก็สามารถนะครับทำงานในเชิงรุกได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น
ครับ
ฝ่ายค้านนะครับติดตามตรวจสอบรัฐบาลขาดความน่าเชื่อถือขาดความน่าเชื่อมั่นยิ่งส่งผลให้การชุมนุมเนี่ยก็มีความชอบธรรมนี่คือสิ่งที่รัฐบาลแพทองธารเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในจังหวะที่ไม่ดีมากๆ
อืม ครับ
ก็คือเหมือนกับพอเดินหมากเกมพลาดตัวเดียวล้มทั้งกระดาน
อืม
ซึ่งมันเป็นจังหวะที่ผมก็ประเมินนะครับว่าในสถานการณ์แบบนี้รัฐบาลแพทองธารถึงแม้ว่าเธอต้องหยุดพักปฏิบัติหน้าที่รัฐบาลก็พยายามจะยื้อต่อนะครับให้ได้ยาวนานที่สุด
ครับ อ่า
ไม่ว่าจะต้องโดนบีบนะครับถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยนะครับให้เธอนะครับพ้นจากตำแหน่งนายกผมก็ประเมินว่าพรรคเพื่อไทยก็จะรักษาตำแหน่งให้ยาวนานที่สุดเพราะมันเป็นเวลาสำคัญนะครับของการเมืองสองข้าง
ครับ อืม
คือวันนี้ผมประเมินว่า กลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยนะครับก็หมดความนะครับเชื่อถือในตัวคุณทักษิณ
อืม
และมองแล้วว่านะครับสิ่งที่คุณทักษิณนะครับสร้างเงื่อนไขมาตั้งแต่ต้นว่าจะสามารถจัดการพรรคส้มได้สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เพื่อทำให้การเมืองของฝ่ายอำนาจเก่าเนี่ยกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นมันมันไม่สามารถทำได้เป็นรูปธรรม
อืม
และจังหวะท่วงทำนองทางการเมืองของคุณทักษิณเนี่ยกลับกลายเป็นลบกับอำนาจเก่าเสียเอง
ครับ
โดยเฉพาะกลไกกระบวนการนะครับที่รองรับอำนาจเก่าเอาไว้นะครับกระบวนการตุลาการก็ดีสถาบันกลไกต่างๆมันล้มละลายความน่าเชื่อถือจากการนะครับ
อืม
ให้สิทธิบางอย่างกับคุณทักษิณ
ก็คือแบกคุณทักษิณ
ใช่ครับ
อาจารย์เชื่อว่ามันมีการใช้อำนาจบางอย่างแบกคุณทักษิณไว้
ใช่ครับพอแบกปั๊บตัวเองก็
ทุกวันนี้ยังแบกอยู่ไหม
คือตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าการแบกคุณทักษิณสุดท้ายนะครับความศรัทธานั้นตกมาอยู่ที่อำนาจเก่าเองเขาเริ่มรู้สึกว่าการแบกต่อไปนั้นเขาก็เสียและมองเห็นแล้วว่ารัฐบาลเพื่อไทยก็ไม่สามารถทำอะไรได้
อืม ครับ
พอเป็นเช่นนี้ปั๊บนะครับสถานการณ์แบบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ผมเรียกว่าจังหวะนรก
อืม
ระเวลาเท่ากัน
ครับ
ระหว่างเพื่อไทยที่จะต้องพยายามรักษาอำนาจเพื่อเตรียมพร้อมไปสู่การเลือกตั้งท่ามกลางความได้เปรียบของตัวเองที่มีอยู่ในขณะเดียวกันอำนาจเก่าก็มีเวลานะครับจำกัดในการที่กำจัดนะครับคุณทักษิณให้ออกจากหน้ากระดานทางการเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอำนาจเก่ากำลังจะกลับเข้ามากำจัดคุณทักษิณแล้วเหรอ
ผมประเมินอย่างนั้นครับ
ใช้ใช้คำว่ากำจัดเลยเหรอ
ก็คือ
เอาแล้วเขาจะเอาใครเป็นตัวแทน
คือเนี่ย
อ่ะเขาเอาคุณทักษิณมาเพื่อจัดการส้ม
อ่า อืม
อันนี้อันนี้หลายคนก็วิเคราะห์ไว้แบบนั้น
ส้มครับ
ถ้าเอาคุณทักษิณไปแล้วแต่ส้มยังอยู่แล้วมันจะยังไงอ่ะ
อืม เวลาเนี้ยเป็นเวลาสำคัญมากๆคำถามนี้เป็นคำถามดีมากว่านะครับอำนาจเก่าจะทำอย่างไรอย่าลืมนะครับว่านะครับถ้าคือผมเนี่ยนะครับ
อ่ะ ครับ
สมมุติว่าต้องสมมุติก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าคุณแพทองธารหลุดออกจากตำแหน่งเนี่ย
อืม
มันจะต้องเลือกนายกคนใหม่
ครับ
ถ้าเกิดว่าอำนาจเก่าต้องการกำจัดคุณทักษิณคุณทักษิณก็ต้องให้นะครับคุณนะครับอาจารย์ชัยเกษมเป็นแต่อาจารย์ชัยเกษมจะถูกแรงกดดันจากจุดยืนทางการเมืองของท่าน
ครับ ครับ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
มีปัญหาเรื่องนี้อยู่
คือ แน่นอนมีปัญหาเรื่องนี้แม่
อืม
สังเกตว่าไม่มีนะไม่มีใครกล้ามาขุดเรื่องนี้เขารอเอาไว้รอจังหวะสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านสื่อสารแล้วออกในนามพรรคเพื่อไทย
ครับ อืมอืม
เรื่องนี้จะกลับกลายมาเป็นประเด็นหลักที่ทำให้บรรดาสสจำนวนมากในพรรคเพื่อไทยเกิดความลังเลใจว่านะครับจะสนับสนุนท่านหรือเปล่า
ครับ
แน่นอนสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ชัยเกษมไปต่อไม่ได้มันก็จะมีรายชื่อในบรรดาสสนะครับที่เป็นแคนดิเดตของพรรคการเมืองต่างๆ
ครับ
คุณพีรพันธ์
อือฮึ
นะครับพลเอกประยุทธ์
อืมอืม
คุณอนุทิน
ครับ
นะครับพลเอกนะบิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิตรเหล่านี้ยังมีชื่ออยู่
ครับ ครับ ตัด ตัดชื่อใครออกได้ไหม หรือทุกคนมีลุ้นหมด
ทุกคนถามว่าตอนนี้พลเอกประวิตรนะครับสสไม่ครบ
เออ ไม่ครบยี่สิบห้า
ไม่ครบยี่สิบห้าซึ่งต้องไปดูว่าคำว่าครบนับตอนไหนนับตอนที่นะครับได้อำนาจมาหรือว่านับตอนปัจจุบัน
ครับ ครับ
นะครับหรือถ้าปัจจุบันไม่ครบก็ไปซื้อไปดูดมาเพิ่มให้ครบนะครับซึ่งแต่แน่นอนนะ
อืม ครับ
มันก็มีตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
อืม
นะครับแต่กระบวนการเหล่านี้จะต้องทำกันแบบยังไงให้เป็นรูปแบบกระบวนการในการที่จะทำให้คุณทักษิณหลุดออกจากการเมืองรวมถึงนะครับเครือข่ายชินวัตรทั้งหมดฮะ
ครับ อืม
อย่างเช่นกระบวนการนิติสงครามถ้านะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยพิพากษาว่าคุณแพทองธารมีปัญหาด้านจริยธรรม
ครับ
ถูกไหมสอง กระบวนการกลไกต่างๆเพื่อที่จะทำให้สสพรรคเพื่อไทยเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจ
ครับ
อย่างเช่นตอนนี้เราเห็นการปรับครม.ใช่ไหมครับมีเสียงนะครับแซ่ซ้องนะครับดังกระทึกครึกโครมเลยสสที่ทำงานหนักนะครับแบกพรรคอยู่ที่เป็นสสหน้างานกลับไม่ได้ส่วนแบ่งในอำนาจเลย
อืม
การแบ่งครม.เนี่ยกลับกลายนะครับเป็นเรื่องของคนไม่กี่ตระกูลที่ได้ประโยชน์จากการแบ่งนะครับตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับซึ่งแบบนี้
ครับ
ในสถานการณ์ตอนนั้นถ้าเกิดว่าคุณทักษิณโดนนะครับกำจัดออกจากการเมืองหรือว่าโดนลดบทบาทไปเนี่ยสสเหล่านี้ก็พร้อมที่จะ ย้าย ผมมั่นใจว่าย้ายแน่นอน
ครับ
นะครับไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่กับนะครับพรรคเพื่อไทยอีกต่อไป
อือฮึ
ประการต่อมา อำนาจเก่าต้องพยายามยังทำลดกระแสพรรคประชาชน
ครับ
คือถ้ามีการเลือกตั้งเราก็รู้ว่าตอนนี้นะครับอย่างที่หลายๆคนก็พูดกันว่า
อืม
ถ้าเลือกตั้งตอนนี้พรรคประชาชนมาแน่
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาอันจำกัดเนี่ยอำนาจเก่ากลไกกระบวนการใดก็ตามต้องทำให้พรรคประชาชนเนี่ยนะครับมีวิกฤตเรื่องสี่สิบสี่สส
อือฮึ
นะครับพอเป็นเช่นนั้นปั๊บก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ได้
อื
พอเป็นแบบนั้นโอกาสที่ฝั่งอำนาจเก่าจะรักษาอำนาจเอาไว้ได้มันก็มี
ม ก็คือต้องสร้างปัญหาให้กับทางด้านของพรรคส้ม แล้วก็ต้องสร้างปัญหาให้กับทางพรรคแดงด้วย
คือมันไม่ต้องสร้างมันมีอยู่แล้ว
อา
แค่ทำให้กระบวนการนะครับเป็นไปในเวลาอันจำกัด
ๆ ครับ
อย่างเช่นพรรคแดงก็มีปัญหาอย่างที่เราเห็นก็คือสสนะครับจำนวนมากซึ่งเห็นใจนะโดยเฉพาะสสที่อีสานคนเหล่านี้ทำงานหนักอยู่หน้างานไปงานบุญงานบวชงานแต่งนะครับแต่ปรากฏว่า
อือฮึ ครับ แต่ไม่มีตำแหน่งแห่งหน
ไม่มีตำแหน่งไม่มีส่วนแบ่งแห่งอำนาจ
อืม
การปรับครม.ครั้งนี้นะครับได้เฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ในวงวานว่านเครือของคุณทักษิณทั้งสิ้นเลยเพื่อกระชับอำนาจตัวเองเห็นไหมคนเหล่านี้ก็ไม่พอใจแต่ถ้าคุณทักษิณเจอคดีชั้นสิบสี่เจอคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ อืม
มันก็ทำให้เห็นว่าคนผมเรียกสสจำนวนมากที่เขาเป็นสสบ้านใหญ่เพื่อไทยที่เขาสามารถ นะครับรักษา ฐานคะแนนของตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพรรคมากนะกลุ่มเหล่านี้ก็มีอิสระมากขึ้นที่จะย้ายพรรค
ครับ อา